วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียชัดเจนของทั้ง 3 แพลตฟอร์มวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เปรียบเทียบแพลตฟอร์มการลงทุน ที่ได้รับความนิยม 3 แห่งอย่างละเอียดครบทุกแง่มุม นั่นคือ Exness Binance และ Bitkub เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของคุณได้ง่ายที่สุดครับ เริ่มกันที่แพลตฟอร์มแรกคือ Exness ถือเป็นแพลตฟอร์มการเทรดที่เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ประเภท CFD และ Forex เด่น ที่ชัดเจนของ Exness คือมีตราสารทางการเงินให้เลือกหลากหลายมาก ตั้งแต่คู่เงิน Forex CFD หุ้นสหรัฐหุ้นต่างประเทศ ดัชนีหลักๆของโลกทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ ไปจนถึงสกุลเงินดิจิทัล อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่นักลงทุนชื่นชอบมากคือ Social Trading หรือที่เรียกว่าการคัดลอกเทรด จากนักลงทุนมืออาชีพที่เหมาะกับผู้เริ่มต้น หรือผู้ที่ไม่มีเวลาติดตามตลาดตลอดเวลานอกจากนี้ Exness ยังมีระบบเลเวอเรจที่ค่อนข้างสูง ทำให้นักลงทุนสามารถเริ่มต้นเทรดด้วยเงินทุนที่ไม่สูงมาก แต่สามารถเพิ่มโอกาสในการสร้างกำไรได้สูงขึ้นอย่างไรก็ตาม Exness ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญคือ เนื่องจากแพลตฟอร์มนี้เน้นการเทรด CFD เป็นหลักจึงไม่มีการถือครองเหรียญหรือสินทรัพย์จริง ซึ่งหมายความว่าคุณจะเหมาะกับ Exness มากกว่าหากคุณต้องการเทรดทำกำไรระยะสั้นถึงกลาง แต่ถ้าคุณอยากลงทุนระยะยาวถือเหรียญจริง ๆ หรือสินทรัพย์จริงๆ Exness อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นอกจากนี้การมีเลเวอเรจที่สูงแม้จะช่วยเพิ่มโอกาสกำไรแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้น ตามไปด้วยหากคุณไม่มีแผนการจัดการเงินที่ดีอาจจะทำให้เสียเงินได้ง่ายเมื่อเกิดการผันผวนรุนแรงของตลาดต่อกันที่แพลตฟอร์มที่ 2 คือ Binance Binance ถือเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่มีจุดแข็งมากในตลาดสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซี โดยเฉพาะจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Binance คือมีเหรียญให้เลือกเทรดเยอะที่สุดในโลก และยังมีสภาพคล่องที่สูงมากๆ ทำให้ซื้อขายเหรียญได้ง่ายราคาไม่เหวี่ยงจากการขาดสภาพคล่อง Binance ยังมีฟีเจอร์เสริมที่หลากหลายเช่น Binance Earn ให้คุณสามารถสร้าง Passive Income จากเหรียญที่ถือได้ มี Binance Launchpad ที่ช่วยให้คุณลงทุนในเหรียญใหม่ๆ ก่อนใครมีระบบ P2P ที่ซื้อขายกับผู้ใช้คนอื่นได้ง่าย และยังมีระบบ Staking รวมถึง NFT Marketplace ให้ใช้งานได้อย่างครบวงจร และที่สำคัญคือค่าธรรมเนียมการเทรดที่ต่ำมาก และสามารถลดเพิ่มได้อีกหากคุณใช้เหรียญ BNB ในการชำระค่าธรรมเนียมระบบรักษาความปลอดภัยของ Binance ถือว่ามีมาตรฐานระดับโลกมีความน่าเชื่อถือสูง แต่ในด้านข้อจำกัดของ Binance คือไม่มีผลิตภัณฑ์การลงทุนในหุ้น Forex หรือ CFD แบบที่ Exness มีเนื่องจาก Binance จะโฟกัสที่ตลาดคริปโตเป็นหลักนอกจากนี้ Binance ยังมีเมนูและฟีเจอร์จำนวนมากที่อาจจะทำให้มือใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้รู้สึกซับซ้อน และต้องใช้เวลาทำความเข้าใจสักพักอีกทั้งการยืนยันตัวตน หรือระบบ KYC อาจจะต้องใช้เวลานานในบางช่วงที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากสุดท้ายแพลตฟอร์มที่ 3 คือ Bitkub Bitkub เป็นแพลตฟอร์มของไทยแท้ๆที่เหมาะสำหรับนักลงทุนคนไทย โดยเฉพาะข้อดีที่ชัดเจนของ Bitkub คือมีระบบที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่เพิ่งเข้าวงการคริปโตมีภาษาไทยเต็มรูปแบบ และมีการให้บริการโดยทีมสนับสนุนที่เป็นคนไทย โดยตรงการฝากถอนเงินใน Bitkub สามารถทำได้สะดวกมากผ่านธนาคารไทย หรือระบบพร้อมเพย์ทำให้การเคลื่อนย้ายเงินทำได้รวดเร็ว และไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากเงินอีกด้วย Bitkub ยังได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากสำนักงานกลตของประเทศไทยทำให้ผู้ใช้บริการมีความมั่นใจ ในความปลอดภัยของเงินทุนและสินทรัพย์ที่ฝากไว้กับแพลตฟอร์มอย่างไรก็ตาม Bitkub ก็มีข้อจำกัด ที่สำคัญคือมีจำนวนเหรียญให้เลือกซื้อขายค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับ Binance ที่มีเหรียญมากกว่าหลายเท่ารวมถึงสภาพคล่องที่ยังน้อยกว่าแพลตฟอร์มระดับโลกทำให้ในบางครั้งราคาซื้อขายอาจจะเหวี่ยงง่าย และค่าธรรมเนียมในการเทรด ยังถือว่าสูงกว่าแพลตฟอร์มต่างประเทศด้วย สรุปโดยภาพรวม Exness จะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรแบบระยะสั้นถึงกลางมีเงินทุนจำกัด แต่ต้องการเพิ่มโอกาสด้วยเลเวอเรจและชอบการคัดลอกเทรดจากผู้มีประสบการณ์ Binance เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในคริปโตอย่างครบวงจรทั้งระยะสั้น และระยะยาวมีฟีเจอร์ที่ครบถ้วนมีเหรียญเยอะและอยากได้รับค่าธรรมเนียมที่ถูก Bitkub เหมาะสำหรับนักลงทุนไทยที่เน้นการใช้งานง่ายสะดวกปลอดภัยเหมาะกับผู้ที่อยากเริ่มต้นด้วยแพลตฟอร์มภาษาไทย มีการดูแลจากคนไทย โดยตรงและเน้นลงทุนในเหรียญหลักๆ เป็นหลักเมื่อคุณได้ข้อมูลครบ บบละเอียดนี้แล้วคุณสามารถเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับเป้าหมายการลงทุนของคุณได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุน และอย่าลืมติดตามข้อมูลการลงทุนดีๆ จากเราอย่างต่อเนื่องที่นี่ขอบคุณครับ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ถ้าอยากเริ่มเทรดกับแพลตฟอร์มที่เหมาะกับเป้าหมายของคุณรีบเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์และ Exchange ชั้นนำที่เชื่อถือได้สมัครง่ายฝากถอนสะดวกรองรับทั้งคริปโตทองคำและหุ้นต่างประเทศ เปิดบัญชีเทรดทองคำคริปโตพร้อมรับรีเบตสูงสุด Exness เทรดคริปโตทองคำสมัครเลยลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance Global เทรดคริปโตทั่วโลกสมัครที่นี่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง Binance TH ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทยสมัครที่นี่ รีเบต Exness สูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด 0 ดอลลาร์ 72 Lot Pro Zero Raw Spread สูงสุด 0 ดอลลาร์ 5625 หลอดเข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณเทรดก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่คริปโตติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโตที่ทอพิชแทมฟมลองเติน